ทำนายเป๊ะ หมอปลายเผยดวงนายกคนใหม่เป็นคนนอกอายุเยอะประมาณนี้ สิ้นสุดการรอคอยนายกคนที่ 30 เศรษฐาทวีสิน ได้รับเสียงโหวตไว้วางใจ 376 เสียง หลังมีการโหวตนายกรอบที่ 3 วันนี้ วันที่ 22 สิงหาคม 2566 โดยหมอปลายพรายกระซิบก็ได้เผยดวงนายกคนใหม่ เป็นนายกคนนอกไว้ก่อนหน้านี้ในรายการไทยรัฐทอล์ก โดยหมอปลายก็ได้รับนิมิตจากท่านยมว่า คนที่นั่งตำแหน่งนายกคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันเอาไว้ เช่นพลเอกประวิตร หนูมองว่าท่านจะถอย แต่จะคุมหลายๆอย่างเอาไว้ ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆ อยู่เบื้องหลังดีกว่า เมื่อถามว่าท่านยมได้วาดภาพนายกคนต่อไปไว้เป็นแบบไหน หมอปลายบอกว่าอายุ 60 ปลาย 70 ประมาณนี้ และไม่ใช่สส ถามต่อว่าไม่ใช่สสก็ตกใจนะ เพราะรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้คนนอกมาเป็นรัฐมนตรีด้วยนะ มันจะมีรัฐประหารหรือเปล่า หมอปลายก็ยิ้มพร้อมกับพูดว่าก็กลัวเหมือนกันค่ะ ท่านยมพูดแต่สิ่งที่น่ากลัว หมายเหตุสัมภาษณ์เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ภายหลังจากที่ที่ประชุมได้เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยและได้มีการเปิดให้สมาชิกทั้งสว สส อภิปรายเกี่ยวกับคุณสมบัติของนายเศรษฐากันอย่างกว้างขวางเป็นเวลา 5 ชั่วโมง จากนั้นในเวลา 17:35 น.หลังจากการลงคะแนนของสมาชิกรัฐสภาเสร็จครบทุกคน นายพรชัยวิชิตชนชัยรองประธานสภาทำหน้าที่ประธานที่ประชุมได้แจ้งผลการลงคะแนนดังนี้โดยมีการเห็นชอบ 482 เสียง ไม่เห็นชอบ 165 เสียง งดออกเสียง 81 เสียง เป็นอันว่านายเศรษฐาได้รับเสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกที่มีทั้งหมด ดังนั้นจึงถือได้ว่ามติที่ประชุมเห็นชอบนายเศรษฐาซึ่งเป็นบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 272 วรรค 1